สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือ2นะครับวันนี้ใครที่กําลังมองหามิวเตัวเครื่อง2005นะครับเรามีเข้ามาแล้วนะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์2005ขับ2รถปีสิบสี่จดสินะครับสีบอนนะครับราคาเลขไม้นะครับบอกเลยว่าไม้แท้ราคาดีนะครับราคาเปิดอยู่แค่ประมาณ5้าแสนกว่าบาท5้าแสนสามบาท นะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดตัวราคาด้านล่างให้อีกทีหนึ่งนะรถเพิ่งเข้าร้านมาผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก9ป0าปลาย,ลาย,ลาย 1, 000, ถึง1,000 0เท่านั้นเองรายได้แค่2,000 0นิดๆนะครับหลังหักประกันสังคมเนี่ยคือซื้อคนเดียวจบเลยนะครับสนใจนะครับต้องการรายละเอียดคันนี้หรือจะนัดดูรถคันนี้จําทะเบียนคันนี้แล้วทักหาผมได้เลยที่เบอร์0ู8ย์6 5 2 2 2, 2ทะเบียนตอง7ผมบอกเลยว่าสวยมาก นะฮะลองรวมเลขกันดีๆนะได้เลขดีอยู่เหมือนกันสําหรับคันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมก่อนที่จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวรุ่นโฉมหน้าปี17นะครับรุ่นนี้หน้าเขาจะเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะในส่วนของการดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟนะครับไฟหน้ายังให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ LED มีไฟเด y t ไทม์กระจังเนี่ยจะเป็นทูโทนเนาะจะเป็นสีเทาเข้มนะครับตัดกับสีตัวรถคือสีบรอนนะครับอันนี้คือสเปคเดิมของเขามาเลยนะแล้วก็ มีในส่วนของตัวคิ้วฝากระโปรงหน้านะครับกระจังก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันเลยนะอันนี้คือสภาพก่อนปรับสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ยังไม่ได้ทําสปาใหญ่นะครับให้ดูรายละเอียดเดิมๆของตัวรถนะครับดูรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเลยนะว่ามีชนหนักอะไรตรงไหนมาบ้างไหมแต่เท่าที่ดูด้านหน้ายังไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อกับยางคันนี้ได้ล้อแม็กขอบ16ดิสเบสสีล้อยางเป็นปี2 2ของบิสโตนนะครับ คันนี้ได้ยางปี2ของบิสโตรนส่วนช่วงล่างอันนี้เดิมๆยังไม่ได้ล้างเช่นกันนะครับเดี๋ยวหลังจบคลิปเขาจะเอาไปทำสปาเพิ่มเติมนะครับอันนี้เดี๋ยวผลอัปเดตอีกทีหนึ่งนะใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับห้าแสนกวบาทครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ9ก้าพันไปปลายถึง10,000บาทมีเครดิตรับดอกเบี้ยพิเศษออกแล้ววันนี้มีวารันตีของศูนย์ให้1ปี20 0 0มโลนะครับ ไม่อยากให้พลาดคันนี้เครื่องยนต์2.5นันนานเข้ามาทีรีบโทรรีบรีบทักหาผมได้เลยนะครับส่วนกระจกบานหน้าบานข้างติดฟิล์มให้ครบนะครับมีคิ้วกันศาสตร์โครเมียมนะในส่วนของตัวกระจกบังข้างเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ให้ดูเลยรถเพิ่งเข้ารถเพิ่งเข้านะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดี๋ยวไปปรับสภาพ กันนิดนึ่งนะมันอาจจะหมองตามการใช้งานด้วยโทนของสีนะครับมันก็เลยเห็นคาบเลอะได้ง่ายนะภายในตกแต่งเป็นสีดาตัดลายไม้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอนีอ่จอทัศสกรีนของโรงงานอีซูซูเลยนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นลวดลายไม้นะให้ดูรายละเอียดนะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้าร้านรถเพิ่งเข้าร้านนะครับแอร์แบ็คคู่หน้านะตัวรุ่นนี้ นะครับแผงประตูด้านในเหมือนกันครับเดี๋ยวไปทําสปานะครับพวกหนังพวกลายไม้นะครับไม่มียับไม่มีฉีกขาดนะไม่มีรอยทะอลอะแลวพวกนี้ไม่มีเลยนะครับส่วนโครงสร้างฝั่งซ้ายโครงสร้างยังคงเดิมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคาบฝุ่นซะมากกว่านะครับเนี่ยจุดแต้ม4 QC โรงงานยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับให้ดูตะเข็บโอ้ตะเข็บกลมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ตรงนี้กลมเลย ฝั่งนี้ไม่มีโดนมาแล้วนะครับไม่มีโดนมาชนหนักๆมาไม่มีนะครับเดี๋ยวผมดึงด้านหลังให้ดูนิดนึงอ่าเหมือนกันนะครับตัวสปอตเม็ดอาค่อนข้างที่จะกลมนะแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับเหมือนกันครับโทนเดียวกันเลยใส่ในส่วนของตัวพรมลายเดมอนคัตเป็นแบบเข้ารูปมาให้นะครับมีที่พักแขนเนาะมีที่พักแขนมาเพดานนะครับ โอเพดานคันนี้ก็คือไม่มีเขียนยันนะไม่มีคาบยันมาแล้วก็มีอจอขนาด10.5นิ้วนะครับมีจอกลางมาให้คันนี้มีจอกลางมาให้นี่อันนี้ผมให้ดูนะตัวพื้นนะครับสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับไม่มีกลิ่นอับนะรถไม่มีกลิ่นอับอันนี้ก็เบาะด้านหลังเขาจะพับไว้ให้ดูนะอันนี้ผมพับไว้ให้ดู มุมมองของที่นั่งตอน3มนะครับมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับก็ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาด่วนนะครับมีแค่คันเดียวนะครับ5 3า0 0 0บาทนะครับเดีย๋ยวผมขึ้นราคารายละเอียดข้างวดให้อีกทีหนึง่งนะครับผ่อนอยู่ประมาณ1 0,000ตีกลมก9 0 0 0ปลายถึง1 0,000รีบเลยจำทะเบียนคันนี้ไว้นะครับแล้วโทรหาผมติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์098 4 4 6 5 2, 2 2 2มีคันเดียวไม่อยากให้พลาดนะสำหรับคันนี้เอามาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวแชสซี ตัวแชสซีนะครับแชสซีด้านหลังโครงสร้างเดิมนะครับดอกยางนะครับอันนี้ยางปี2 2อย่างที่บอกไปนะครับดอกยางยังเต็มเอยู่ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับกระจกบ,บานหลังก็นี่เลยพาร์ทเดิมอีซูซูโอเคนะครับถ้ามีสติ๊กเกอร์แบบนี้คือเป็นพาร์ทของอีซูซูอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งแถว3มีถาดท้ายเก็บของนะครับ อันนี้คืออ๋อโอเคอันนี้เป็นอุปรกรณ์ตัวอะไรของอิซูซูเขานะครับโครงสร้างนะครับมุมโครงสร้างบริเวณด้านท้ายตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับตรงนี้เดิมหมดเลยนะอิซูซุเนี่ยรถเขาดูง่ายนะครับสีโครงสร้างเดิมไม่เดิมเขาดูง่ายยิ่งฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูติดตามกันก่อนนะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันต่อก่อนนะครับด้านท้ายนี่คือรอยเบียดรอยกระแทกหนักๆมาไม่มีนะครับไม่มีแล้วก็ตัวแผงท้ายด้านในนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยน่าจะไม่ค่อยขนของเท่าไหร่นะครับด้านท้ายพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปขัดพวกคราบสกรปรกออยทีหนึ่งนะครับเราต้องไปขัดคราบสกรปรกต้องไปเก็บงานเพิ่มนะ รถปี14.15่าครับก็ตีอายุรถประมาณ10ปีนะครับสภาพแบบนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะกับราคานะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์0 98 4 4 6 5 2 2 2นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะนึกถึงรถครอบครัวติดต่อหาผมได้เลยโอตเพชรยนต์นะครับนี่ผ่อนอยู่ประมาณ9 0 0 0พัไปปลาย10,000น,นะครับทุกอาชีพออกได้กเกษตรกรพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับไม่อยากพลาดคันนี้รถสวยจริงๆนะครับรถสวยและดีมากนะครับ รายละเอียดดีไม่มีชนเลยนะครับเนีย่ยผมให้ดูโครงสร้างโครงสร้างด้านข้างแล้วก็ตัวเบาะนะครับรายละเอียดตัวเบาะเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปทําความสะอาดนะครับมันเป็นคาบเลอะเฉยๆเนาะแต่ว่าไม่ได้มีชนหนักพวกนี้คาบเลอะพวกนี้เราต้องไปเก็บงานไปไปล้างนะครับไปทําสปาขัดสีนี่ตัวตะเข็บ นี้ให้ดึงให้ดูนิดเดียวพอนะนะครับไม่อยากดึงเยอะนะครับเดี๋ยวตัวยางมันจะไปไวนะครับให้ดูพอประมาณว่าตัวตะเข็บมันไม่อ่ไม่ผิดรูปอะไรเงี้ยเนาะนอันนี้สตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าเครื่องด้วยนะครับบอกฝั่งคนขับคันนี้จะเป็นบอกป,ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกแผงแดชบอร์ดระบบเซ็นเซอร์ล็อกแผงลายไม้ ตัวหนังพวกนี้สภาพสมบูรณ์เดี๋ยวไปทำาวสารเพิ่มเติมนะครับประตูฝั่งคนขับก็ไม่มีร่องรอยของการชนหนักสีนยังสีเดิมู่เลยนะรูดไปนะครับทำเป็นเล่นนะอันนี้นะสีเดิมนะยังไม่ได้เก็บงานสีมาเลยโครงสร้างอะไรต่างๆตรงนี้เดิมหมดนะครับอายุรถสิบปีได้เท่านี้ผมบอกเลยว่าสวยนะครับเดี๋ยวพอทำสปายเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับอามาดูเลขไม์กันนิดนึง เลขไมอยู่ที่แสนแปดไม่แสนแปดก็อยู่ในเลทน,นะอายุรถสิบปีนะครับก็ถือว่าใช้มาก็ถือว่าคุ้มละนะครับในส่วนของตัวการลันอินในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับไม่ไม่แสนแปดนะครับกับราคาห้าแสนกว่าบาทนะครับก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าแล้วยิ่งสภาพรถไม่มีชนหนักมาด้วยนะครับราคาดีนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูจอทัศกีนิดนึงจอกลางอ่ากล้องมองหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับโหมดฟังก์ชันพื้นฐานโทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะครับวิทยุวิทยุเชื่อมต่อได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้อ่านี่โอเคนะครับถ้าเราจะเซตตรงเซตติ้งอะไรก็ตั้งค่าได้หมดเลยไม่มีปัญหาใดใดนะครับอ่าเรียบร้อยดีนะครับรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวไปทำสปาเพิ่มเติม ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหน้าดูกันว่าสภาพเนี่ยเดิมจริงไหมมีชนหนักตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันครับเอาละครับมาดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะ VGS เทอร์โบนะครับปาทองแบบนี้เลย2.5นะเครื่องยนต์2,005ยังไม่ได้ล้างนะครับห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปเช็คทำคาวศามสะอาดให้อีกนะครับอันนี้ให้ฟังเสียงตัวเครื่องยนต์นะครับ พัดลมหน้าเครื่องเครื่องยนต์ไม่มีคาบเยิ้มนะครับกล่องระบบควบคุม ABS นะครับหม้อลมเบรกปั๊มลมเบรกนะแล้วก็สีด้านในนี่คือต้องบอกเลยว่ายังเดิมอยู่นะสีมันจะโทนประมาณนี้เลยเป็นสีเทาจอกเทาๆนะเป็นสีพื้นนะครับเนี่ยหัวนอ็อตโครงสร้างนะครับแล้วก็คานหน้าคานหน้าสภาพเดิมเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับจะเห็นได้เลยว่าสีนี่ยังคงเดิมอยู่ น็อตไม่มีขยับโครงสร้างด้านหน้าเดิมนะครับนะไม่มีชนหนักด้านหน้ามานะไม่มีชนเลยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับนี่เพจเพดสีเงินตอกหมุดสีดำนะโครงสร้างเดิมสีด้านในก็จะด้านๆแบบนี้เลยตามการใช้งานนะครับตามการใช้งานจริงๆสีด้านในนี่คือเดิมตัวหนังสือยังคมคมช,ชัดๆแบบนี้ไม่มีรอยพ่นทับนะครับตามซอก หัวน็อตนะครับนี่ดูตัวเลขอะไรต่างๆติดอยู่ครบแผ่นกันความร้อนนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพฝากระโปรงสติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ยังคงเดิมอยู่เลยเดี๋ยวไปเก็บงานไปปรับสภาพนะครับไปฆ่าเชื้อนะครับเดี๋ยวจะออกมาสวยมากสําหรับคนนี้ผมบอกเลยนะรถของเราเอาเข้ามาเป็นรถเกรดเออยู่แล้วนะครับและคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าผมเลยเอามารีวิวก่อนที่จะปรับสภาพมันอาจจะยังสกปรปกแต่ FC แต่ ลูกค้านะครับพี่ๆอาจจะเห็นได้เลยว่ารถนี่มันไม่มีชนหนักมาจริงๆนะครับเพราะรายละเอียดที่ผมใส่เข้าไปในคลิปนี้นะครับก็คือจะเน้นตามซอกตามจุดสําคัญสําคัญนะครับถ้าอยากจะนัดดูรถคันจริงเพิ่มเติมนะโทรหาผมได้เลย <ders> เบอร์ด,ด้านล่างผมอยู่เสรีไทย68มิลลิีกรุงเทพนัดดูรถได้ทุกวันหรือถ้าดูแล้วโอเคอยากจองนะครับเบอร์ด <ína> ้านล่างแอดไลน์ทักหาผมนะครับสามารถทําจองออนไลน์ได้แล้วเข้ามาดูรถนะครับ สามารถทำจองออนไลน์ได้เลยผมออกนหนังสือมาจําให้เอกสารทุกอย่างชัดเจนรถมีเล่มโอนได้100%ไม่มีปัญหาแน่นอนสําหรับคันนี้นะ539,000บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณแค่9,000ไปไปลายถึง10,000เท่านั้นเองรายได้20,000ซื้อคนเดียวจบติดต่อเข้ามาได้เลยนะในทุกสาขาอาชีพสําหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วก็ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัว,วลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ